สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ ทุกคนที่ชมคลิป วิศวะเข้าครัวอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีเมนูนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดนะครับ ผัด อะไรอะผัดไข่แต่ว่า จะใส่สีให้มันสวยงามหน่อยนึงนะครับ ก็เป็นสี ซอสนะครับ เป็นซอสแดง ซอสแดงแล้วก็มาผสมกับพวกซีอิ๊วอะไรหลายๆอย่างก็มันจะเป็นสีที่สวยนะครับ เราไปติดตามชมกันดูครับไป ติดแก๊สท่านผู้ชมใส่น้ำมัน ใส่ไข่ไปท่านผู้ชมไข่ เป็นเมนูทานง่ายๆทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปพักไว้ก่อนนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่เลย นี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวกับกระเทียมนะท่านผู้ชม สีสวยนะ คั่วให้เขามีกลิ่นหอมก่อน ทีนี้เราจะมาค่อยใส่ซอสลงไป ผักท่านผู้ชมใส่เลย ไข่ใส่เลย พริกไทยป่น นี่ครับ เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม สีสวย อร่อย นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับ นี่ครับ มีผัดไข่นะครับ เอ้ย เส้นใหญ่ผัดไข่นะครับ แต่ว่าใส่แบบอะไรอ่ะ มันมีผัดไข่นะครับ แต่ว่าใส่ซอสแดงนะครับ ซอสแดง นี่ครับ มีเหล้าจีนด้วย เหล้าจีน แล้วก็น้ำมันงานะครับ นี่ครับ ง่ายๆ อร่อย สวย อย่าลืมนะครับ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้ทางช่องวิศวะเข้าครัวด้วยนะครับนี่